สวัสดีครับวันนี้ช่อง พี ซี โซลาร์เซลล์ นะครับจะมาแนะนำ อาการอ่านค่า nameplate ในปั๊ม ซัมเมอร์โซลาร์เซลล์ นะครับ ในยี่ห้อ ลีเบนโต้ แล้วก็โจไดนะครับหลายรุ่นหลายขนาดนะครับ ของร้านนะครับ พี ซี โซลาร์เซลล์ สำหรับ อาการอ่านค่าบน nameplate นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ซัมเมอร์ห้าร้อยห้าสิบวัตต์นะครับ ยี่ห้อ ลีเบนโต้ นะครับ โมเดล สี่ แอล บี แปดจุดศูนย์ ทับ สี่สิบห้า ขีดหกสิบ ทับ ห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เลขสี่ตัวนี้ใช้สำหรับ หย่อน บ่อขนาดสี่นิ้วขึ้นไปนะครับบ่อสามนิ้วไม่สามารถ หย่อนได้นะครับ แอล บี ก็ ลีเบนโต้ แปดจุดศูนย์ ปริมาณน้ำสูงสุดที่สูบได้นะครับ แปดจุดศูนย์ แปด คิวต่อชั่วโมงนะครับ สี่สิบห้า นี่ก็คือระยะดูดสูงสุดนะครับ จะสัมพันธ์กับตัวนี้นะครับ ให้ ดูด สูงสุดที่ สี่สิบห้า เมตร จะไม่ให้น้ำนะครับ ศูนย์ ลิตรนะครับ ถ้าดูด ที่หนึ่งลิตรอ้อดูดที่หนึ่งเมตรนะครับจะได้น้ำ หนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตร ต่อนาทีนะครับ หกสิบนั่นคือแรงดันนะครับในการทำงานก็คือหน่วยเป็นโวลต์ ทับห้าร้อยห้าสิบก็คือวัตต์นะครับ สำหรับตัวนี้ก็คือ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ อาจจะทำงาน ที่ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะครับ มันจะใช้ประมาณ สองถึงสาม แผงนะครับถ้าแผงสามร้อยสามสิบ วัตต์หนึ่งแผงอาจจะมีค่า สี่สิบ สี่สิบ โวลต์นะครับต้องสองแผงขึ้นไปนะครับถึงสาม สองนิ้ว outlet ก็คือ ปากออกนะครับ ปาก ปากน้ำออกนะครับ ครับสำหรับต่อท่อนะครับ รอบ แปดร้อยถึง สามพันห้าร้อย อาร์ พี เอ็ม ครับ แปดร้อยถึง สามพันห้าร้อย ราว per minute นะครับ อันนี้เป็นการอ่านค่าความ ระยะระยะการหย่อนนะครับที่สัมพันธ์กับปริมาณการให้น้ำนะครับ Head ก็คือความสูงนะครับเป็นหน่วยเป็นเมตร ถ้าหย่อนที่หนึ่งเมตรได้น้ำหนึ่งร้อยสามสิบสาม ลิตรต่อนาที ห้า เมตรได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับไปเรื่อยๆจนถึง สี่สิบห้า เมตร จะได้จะไม่ได้น้ำนะครับ ตัวนี้เป็นการบอก ห้าใบพัดนะครับ ครับ เช่นเดียวกันนะครับของโจได รุ่น ตัวนี้ เอ ซี ดี ซี ครับ ตัวนี้รุ่น เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เหมือนกันนะครับ ใช้สำหรับบ่อสี่ ถ้าตัวนี้สามก็ใช้สำหรับบ่อที่ขนาด สามนิ้ว ขึ้นไปนะครับ บ่อสีก็หย่อนได้ นะครับ ตัวนี้ท่อออก สองนิ้ว การเลือกปั๊มนะครับ ควรจะเลือกให้เหมาะสมกับความลึก ของบ่อนะครับ และการให้น้ำ โดยมีหลักการว่าเมื่อ ถ้าหย่อนซัมเมอร์นะครับ ลึกเท่าไรนะครับ การให้น้ำจะน้อยไปตามความลึกของบ่อนะครับ และมันอยู่ที่ขนาดของปั๊มด้วยนะครับ ถ้าปั๊ม มีขนาด วัตต์ที่สูงนะครับ จะให้กำลังในการสูบมาก ขึ้นตามวัตต์นะครับ แต่ถ้า วัตต์ต่ำก็ปริมาณการสูบน้ำ แล้วก็ความแรงก็ลดน้อยไปตามนะครับ การเลือกปั๊มนะครับ สำหรับ ปั๊มที่มี วัตต์สูงๆนะครับ เหมาะสำหรับ บาดาลที่มีความลึก นะครับ ที่ลึกนะครับ ก็โดยดูจาก ตารางนะครับ ตารางเปรียบเทียบนะครับ ถ้าสำหรับ ที่นิยมใช้มากๆนะครับ ถ้าบ้านเราก็คือปั๊มขนาด เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ความลึกก็ไม่เกิน หกสิบ เมตรนะครับ หย่อนประมาณ สามสิบ ประมาณสัก ไม่เกิน สามสิบ เมตรนะครับ ประมาณ ห้าถึงหก ท่อน ก็จะได้น้ำอยู่ที่ประมาณ สี่ถึงห้า คิวนะครับ ก็พอดีนะครับ แต่ถ้าปั๊ม แต่ถ้าปั๊มสำหรับ ใช้ดูดที่มีความลึก มากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อย วัตต์ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ ก็เหมาะสำหรับ บ่อที่การให้น้ำที่ค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ มีความลึกด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ